ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะพาเพื่อนไปดูว่านตอดกันนะครับ แต่ก่อนจะไปดูว่านตอดก็ ดูปลา กันก่อนนะครับนี่เป็นลำธารนะครับ อยู่ที่หน้าบ้านลำธารแหล่งที่ว่านตอดนะครับลำธารแห่งนี้ แล้วก็เป็นแหล่งที่ปลาด้วยนะครับผมก็เอาอาหารมา หวานให้เกือบทุกวันนะครับ ให้ปลากิน ก็สูตรเดิมนะครับสูตรเดิม เราเลี้ยงมันมันก็เลี้ยงเรานะครับนี่คือสูตร ขุนชาเอี่ยมนะครับก็สูตร พระราชานั่นแหละครับ นี่เศรษฐกิจพอเพียง มันผิดกันนะครับพอเพียงกับเพียงพอ เพียงพอมัน ไม่มีตัวตนนะครับ แต่พอเพียงมันมีตัวตน นี่ครับสูตรของมันโอ้ เราเลี้ยงมันมันก็เลี้ยงเรานะครับนี่ลำธาร ก็ไปดูว่านตอดกันนะครับ อยู่หน้าบ้านนะครับลำธารแห่งนี้ ไปดูว่านตอด นี่ครับทางไปดูว่านตอด เป็นลำธารแบบนี้นะครับ นี่ก็น้ำพึ่งจะมาน้ำ ไหลฝนตก น้ำเยอะนะครับนี่ สภาพเป็นแบบนี้ ข้างบนก็เป็นสวนยางนะครับ นี่ริมลำธารแบบนี้ นี่ครับว่านตอด นี่ชุดนี้ผมเพิ่งเอามา ตั้งไว้นะครับเป็นว่านสามแก้วว่านพิษอีกตัวหนึ่ง นี่คือว่านตอด เนี่ยมันจะล้ม แบบนี้หมดนะครับตอนน้ำมา นี่คือว่านตอดไม่กี่วันมันก็ขึ้นเหมือนเดิมนะครับ มันจะขึ้นเป็นแนวรั้วเหมือนเดิม เราก็ไปดู ต้นที่มันยังไม่ล้มนะครับก็ต้องระวังว่านตอดมีพิษร้ายกาจเยอะนะครับ นี่ครับทางเดินไปต้องระวังด้วยว่านตอด นี่ครับว่านตอด ชนิดนี้ครับว่านตอด มันอยู่แบบนี้ ใบของมัน แม้แต่ช้างเสือก็ไม่กล้าเข้ามานะครับ ก่อนก็ใช้ทำรั้วบ้าน กันช้างโขลงวิ่งเข้าบ้านช้างบอกมันตกใจอะไรเนี่ยครับมันจะวิ่ง มาเป็นโขลงช้างป่า มันจะวิ่งมาชนบ้านวิ่งมาผ่าบ้านเราได้ เขาก็เลยใช้ ว่านตอดหรือลังตังช้างต้นนี้ครับทำรั้วบ้าน ผมก็เคยบอกไป2 คลิปนะครับ เคยบอกไป2 คลิป ใช้กันเสือพวกนี้ครับกันโจรหรือไว้ ปลูกไว้หลังห้องน้ำ หรือว่าหลังคอกสัตว์ เคยถูกนิดเดียวนะครับเจ็บเหมือนไฟช็อตรู้ทันทีนะครับรู้ทันทีเจ็บ เหมือนกับโดน ตะขาบ กัดทันทีนะครับนี่พิษมันร้ายกาจ ว่านตอด นี่ผมก็ส่งไปให้เพื่อน หลายจังหวัดนะครับว่านตอดมันชอบอยู่ที่ชื้นปลูกไว้ในที่ชื้นๆเนี่ยมันจะ ไหลไปเป็นรั้วแบบนี้นะครับมันลอยไป อยู่ตรงไหนมันก็ ขึ้นทันทีมันปลูกง่ายนะครับมัน นี่ครับมันอยู่แบบนี้มันก็ขึ้นมาทันที ชอบอยู่ที่ชื้นเราเลี้ยงไว้ที่ชื้นก่อน เลี้ยงง่ายนะครับว่านตอด ใครโดนเข้าไปนี่ก็จะรู้จักพิษสงนะครับ คนที่ไม่เคยถูกนี่ก็ไม่รู้ว่า พิษมันสมชื่อหรือเปล่า ว่านพิษอันดับหนึ่งนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่สนใจว่านทุกชนิดนะ ที่สั่ง เราก็ส่งให้เพื่อนทั่วประเทศเหมือนเดิม สำหรับคลิปนี้ก็กดติดไลค์กดไลค์กดแชร์กดติดตามตัวสีแดงใต้คลิปกันด้วยนะครับเรามีคลิปอะไรก็จะได้รับชมกัน เบอร์โทรศัพท์ก็ 086 278 5391 เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมทุกคลิป ทุกปีก็เบอร์นี้ครับ ส่วนคลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ